มาเข้ามาเลย
อืม
เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วนะครับไปเกาะติดอยู่2วันแล้วก็เห็นถึงปัญหาหลายๆอย่างซึ่งเมื่อวานนี้หลายคนบอกว่าดีเดย์วันที่10 10 เดือน 10
จริงๆ เมื่อวานเนี่ยหลายคนคาดหวังกันเยอะแล้วก็บอกนี่คือ40
ใช่
ปีที่รอคอย
หลังจากที่เขาไปอยู่ตรงนั้นมาใช่ไหม
พวกเขาต้อง เขาควรจะต้องออกไป
ใช่
แต่ปรากฏว่าเขายังไม่ออก
เขา คุณผู้ชมฮะอยากให้มองหลายๆมุมหลายๆด้านมวลชนที่ไปรวมไปถึงคุณผู้ชมที่ดูคุยข่าวเช้าอยู่อยากเห็นเลยเอาแทรกเตอร์อะไรเข้าไป
เอาไปไถเอาไปเลย
ไถออกเลยกวาดล้างให้หมดอย่าให้หลงเหลือบ้านอยู่เพราะคือมันคือพื้นที่ของไทยถูกไหมฮะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเข้าไปสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้
ค่ะ อันตราย
1อันตรายกลัวเรื่องของวัตถุระเบิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกก็คือเรื่องของเอา EOD เข้าไปเก็บกู้ก่อนแต่มันก็มีดราม่าต่อนะครับเพราะว่าหลายคนอยากจะเห็นท่านนายกลงพื้นที่อ้าวท่านก็ไม่มา
ค่ะ
แล้วเหมือนเป็นการโยนเผือกร้อนให้กับคนอื่นต่อย้อนไปดูกันหน่อยละกันนะครับว่าหลังจากที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยฝั่งเขมรเนี่ยเขาทำยังไงต่อทำไมเขาถึงนิ่งเหลือเกิน
อืม
นิ่งจนแปลกเลยนี่คุณผู้ชมฮะบรรยากาศที่บ้านหนองหญ้าแก้วที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนี่ครับเมื่อวานนี้ก็พบว่ามีฝั่งเขมรเนี่ยได้เกณฑ์นะครับทั้งเด็กผู้หญิงคนสูงอายุพระนี่อันนี้ใช้โดรนไปนะครับ นี่เรารถตู้มา standby ลักษณะเหมือนเป็นโล่มนุษย์เลยนะครับที่บ้านเปรยจันทร์ตรงข้ามกับบ้านหนองหญ้าแก้วอย่างต่อเนื่องแล้วเขาก็อยู่แค่จุดเนี้ยเขาไม่กล้ามาปะทะกับมวลชนไทยมวลชนไทยที่ไปเนี่ยก็พร้อมแบบเอ้ยพร้อมประจันหน้าเลยอยากคุยเลยแล้วก็อยากจะพูดเลยว่าให้ออกไปแต่ปรากฏว่าไม่เจอซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่อยากให้เกิดการปะทะกันนะครับหลังจากที่เขารู้ว่าไทยเนี่ยเตรียมเอาจริงแล้วครับตามเส้นตายที่คุณปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วบอกเอาไว้เดี๋ยวจะผลักดันให้กัมพูชาเนี่ยออกจากพื้นที่รุกล้ำอธิปไตยของไทยแล้วก็เป็นวันเดียวกันเลยนะครับที่กองกำลังบูรพาเนี่ยเปิดปฏิบัติการในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเข้าไปเคลียร์พื้นที่ตามแนวชายแดนฝั่งไทยเป็นวันแรกปรากฏว่า
ค่ะ
ฝั่งโน้นเขาทำยังไงรู้ไหมครับ
ยังไง
ตามคาดเลยแม่เขามีกองทัพสื่อครับเอาสื่อของกัมพูชามา
เออ น่ะ
เก็บภาพมายืนถ่ายภาพบางคนก็เอาเลนมาเลนซูมเลยเรียกว่าซูมให้สุดเลยแล้วก็มีทหารของกัมพูชาเนี่ยยืนมองทหารไทยที่ไปปรับพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับ
อืม คือไอ้เรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะคือคุยกันไม่รู้เรื่องเนาะทำหนังสือกันก็แล้วเนาะแต่ก็ยังเป็นสภาพกันแบบนี้ค่ะคือปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนี้นะคะคือฝ่ายไทยเนี่ยแจ้งไปทางฝั่งกัมพูชาล่วงหน้าแล้วก็ตามข้อตกลง
ครับ
GBC ที่เคยคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวจะช่วยกันนะเราจะเคลียร์พื้นที่ชายแดนให้ปลอดภัยนะเพราะมันมีทุ่นวัตถุระเบิดที่ตกค้างตั้งแต่ในอดีตแต่ฝั่งกัมพูชากลับมีหนังสือโต้ตอบขอให้ไทยชะลอไว้ก่อนได้ไหมยุติการดำเนินการไว้ก่อนได้ไหมคือเรื่องนี้ค่ะกองทัพภาคที่1บอกไม่สนใจแล้วนะคะ
ครับ นี่ไง
โนสน no care เดินหน้าตามแผนที่วางเอาไว้เลยค่ะคือคนไทยเขาจะได้เข้าพื้นที่เขาไปได้ เลือกสวนไร่นาฉันบ้านฉันที่ดินฉันเขมรมาอยู่40 ปีเข้าไปแล้วฉันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เมื่อวานนี้หลายคนอยากเห็นการออกมาพูดจริงจังทำจริงจังจริงๆนะครับแล้วก็มีคนผู้ชมบอกว่าอยากมีเรื่องเว้ยเมื่อไหร่จะมีเรื่องเอารถไถไปไถมันเลยค่ะอย่าไปสนค่ะนี่หลากหลายความคิดเห็นบางคนบอกว่าโอ้โหคำพูดมากมายความหมายเท่าเดิมคือไม่เห็นความคืบหน้าอ้าวทีนี้ย้อนไปดูอีกนิดนึง
ใจเย็นค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับก็พาคณะผู้สังเกตการชั่วคราว IOT เนี่ยนำโดยพลจัตวาซัมซุนริซันบินมูซาผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแล้วก็บรูไนเนี่ยลงพื้นที่ชายแดนสระแก้วครับจุดแรกก็คือที่บริเวณคลองพรหมโหดบ้านวังมนอำเภออรัญญประเทศด้านหลังบ้านของเจ๊สาวจุดเนี้ยเขาเคยไปเจอแรงงานเขมรลักลอบข้ามแดนเนี่ยฮะมันมีคลองเนี่ยที่กั้นอยู่ระหว่างไทยกัมพูชาห่างออกไปประมาณสัก20 เมตรแล้วก็เป็นจุดล่อแหลมด้วยของขบวนการคอลเซ็นเตอร์ที่ลักลอบข้ามแดนนะครับ
จากนั้นตอนบ่าย 3นะคะคณะ IOT ค่ะทั้ง4ประเทศก็ลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์นะคะไปดูเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วค่ะก็เป็นจุดเดียวกับที่กัมพูชาเคยมายั่วยุนั่นแหละแล้วก็ที่มันลื้อลวดหนามไทยบอกเอาไปขายเลยเอาไปขายเลยจำได้ใช่ไหมคะตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาทีนี้พอคณะมาถึงทหารไทยเขาก็พาไปดูนะนี่วิธีการในการเก็บกู้ทุ่นค่ะทุ่นระเบิดทั้งนั้นเขาก็ต้องใช้รถถางคือลักษณะเหมือนถางเนี่ยนี่ข้างหลังอ่ะที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนะคะ
เรียกว่ากรุยทางไปถูกไหม
ใช่ใช่
นำทางไปก่อน
มันเหมือนกับเป็นรถถากถางหุ้มเกราะ D5
ครับ
เข้าไปดำเนินการค่ะคือตามข้อมูลเนี่ยหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศเขาบอกว่าฝั่งไทยเราเองพยายามเก็บกู้มาตลอดแต่เขมรขวางไง ระหว่างที่คณะ IOT ลงพื้นที่ฟังสื่อกัมพูชาจ้า แล้วก็ทหารจ้าก็ยกกล้องขึ้นมาเลยค่ะเอามือถือมาถ่ายเก็บหลักฐานใหญ่เลยทำคอนเทนต์เก่งโพสต์ได้ตังค์เข้าไปอีก
แล้วก็ลักษณะเหมือนว่าไทยนี่ไงรุกล้ำพื้นที่อธิปไตยของเขาไม่ใช่อันนี้บ้านเราอันนี้พื้นที่ของบ้านเราผมได้เห็นเอกสารหลักฐานที่ผู้ว่าของเขมรเนี่ยส่งถึงผู้ว่าสระแก้วแล้วบอกว่าขอให้หยุดก่อนได้ไหม
ค่ะ
ในการเก็บกู้วัตถุระเบิดที่จะทำวันนี้10 ตุลาคมนี้ปรากฏผู้ว่าบอกหมดเวลาละจบเวลาในการพูดคุยละนี่ฮะทำไมถึงต้องบอกว่ามันสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้เพราะทุกจุดที่เห็นสื่อเดินหรือยืนอยู่ไหมครับคือเขมรเนี่ย เล่นไม่ซื่อไง
อืม
เอาระเบิดมาวางแล้วทีเนี้ยใครเก็บกู้เราเนี่ยฮะคือเขาไม่ยอมมาเก็บกู้ถ้าเขาเก็บกู้เท่ากับเขาเนี่ยสมยอมหรือว่ายอมรับในการกระทำของเขาคุณผู้ชมจุดที่4ครับที่คณะเนี่ยไปสังเกตการพื้นที่หลักเขตแดนที่36บ้านตาพระยาอำเภอตาพระยานะครับก็รับทราบถึงการละเมิด MOU 43 ของกัมพูชากรณีการรุกล้ำที่อธิปไตยของไทยที่มาอยู่อาศัยทำกินแล้วก็ประกอบอาชีพโดยไม่ได้รับอนุญาตทหารนี่แหละครับก็ขอความร่วมมือสื่อมวลชนงดเข้าพื้นที่คือเขาจะให้เข้าได้แค่บางจุด แล้วจะบอกเลยว่าสื่อหนึ่งเขาได้2คนนะนี่เอาสื่อไป แล้วก็ ดูการทำงานของเจ้าหน้าที่เห็นไหมว่ามันลำบากยากเย็นแบบนี้นะที่เขมรนี่อาจจะเอามาวางไว้แต่ละจุดซึ่งทุกตารางนิ้วต้องบอกแบบนี้
ค่ะ
มันจะไม่รู้เลยบอกไม่ถูกว่าระเบิดอยู่ตรงไหนนี่ต้องเคลียร์แบบนี้อุ้ยเสี่ยงมากคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วผลจากการสังเกตการคณะ IOT เขาชื่นชมความโปร่งใส
อื
และก็ความร่วมมือของฝ่ายไทยนะครับย้ำถึงความรักษาการความสำคัญของการรักษาสันติภาพแล้วก็การรื้อฟื้นความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับกัมพูชาแม่
ม
มันก็จะมีอีหลอบนี้อีกแล้ว
ว่า
ว่าแบบเอ้ยชื่นชมนะโปร่งใสนะนี่เห็นไหมคุณทำดีดำเนินตามแผนที่แบบเป็นหลักสากล ให้กลับมาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะ IOT บอกแบบนี้ในฐานะของประชาคมอาเซียนถามคุณผู้ชมที่ตอนนี้ดูคุยข่าวเช้าของเราหน่อยอยากจะไปเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อเขาไหม